เจอเจอก็มีไ่ะอยู่ต่างจังหวัดจริงเหรอเขาเป็นใครยังไงบอกได้ไหมไปรู้จักกันได้ยังไงอ่ะไม่ต้องบอกไปใครแล้แฟนเอแฟนน้องใช่ก็โทรคุยกันเห็นเขาโทรกันกับหนู่กันหนิน่ะไปเจอยังไงอย่างนี้ดีกว่าเป็คนในวงการไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่อะไปเจอยังไงเป็นคนขับรถผ่านมาเขาไมขับรถผ่านมาใหเล่นแล้วจิกเลยหรือจิกใครมาเล่นก่อนขับรถผ่านมาแล้วมันให้จะหวงูสาวเลยก็มัน มันไม่ไอเดียเซเยามันใช่มันเป็นแบบว่าเหมือนกับว่ามันนี่เหมือนเงเงาอะนะหมายถึงว่าตอนนี้พันธุกระมาณนานียค่กี่ปีแล้วกี่ปีเกือบปีค่ะไม่ถึงปีเอาเวลาที่ไหนไปเจอกันวะแบบแบบอะผ่านมาก็เหมือนกับรถไปแบบแบบอะีกอย่างดูแล้วผมว่าคุยยอมแน่ถึก็เป็นที่จะเกินมากกว่าแฟนแล้วเนี่ยใช่ค่ะเราจะคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนนี่รวมร่วมกับตอนที่สุดทีเป็นไงบ้างพี่กาน่ารักค่ะทำงานง่าย แต่ทำไมทำไมกัถึงเอาพอทฤษฎีไปเล่นเป็นเจ้าล่ะฮะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าในเรื่องนี้เล่าเป็นเลนเ็นอ้เท้าที่เขาจะเล่นทฤษฎีนะคือว่าในเรื่องเขาอยู่กับเขากับไล่อยู่กับได้ท่ต่อต่อว่าจะหลอกเราให้อยู่กับพวกไม่ใช่แล้วก็ย่าย่กสีเขียวเแล้วคุณว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนปะว่าไม่เคยเลยครั้งแรกครั้งแรกเจอธนัทสวัสดีเขาก่อนเลยเพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ย เขาคิดว่าเขาแก่กว่าใช่เขาถามมาเล่นเป็นเพื่อนพี่ปอได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วมันจะนิ่งๆไม่ยอมพูดไม่ยอมจ้าก็จะนั่งแบเขาอยู่เล่นบีบเขาแบบบ้านเยอะเหมือนบ้านเยอะเออเหมือนบ้านก็เยอะเลยในใจคิดแต่ว่าพอได้่องเยอเลยโอเคบ้านบ้านชั้นชอบร้องเพลงของชันมากเลยฮะชอบครับชอบร้องเพลงอะไรเพลงเอ่อต้องส่งไป ทุกวันยืนหมุนมันอยู่อย่างนั้นเกิดความมั่นใจนี่ให้ยัาโชว์เสียงฟังหน่อยสิเมื่อกี้ฟังแม่เป็นนี้หนึ่งเอาเอาไปใส่ร้องเพลงกนบเพื่อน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 

แบบว่าลิปสิิงเก่งนเนี่ยแต่คุณแม่เนี่ยยังสอนน้องพันเต้นอีกเหรออะ,อะไรอย่างที่แม่สอนนะคิดว่าแมาไไ่ไม่ปล่อยเหรอฮะไม่ยอมทำเหรอฮะ I want to play